ไฟสุมร้องครวญคราง มันร้องขอลงไปนอนที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นไม้หน้าบ้านทุกคืนจึงนอนหลับได้ บางคืนมันชอบหลบไปนอนในป่าช้าคนเดียวหรือไม่ก็เดินรอบๆหมู่บ้านทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเดินไปสวดมนต์พึมพำไปเหมือนคนบ้า คอยสงสัยว่าเด็ก คนนี้มันจะมีอะไรดีๆอยู่ลองให้มันเป่าดูสักหน่อย ผู้ใหญ่หลายคนในที่นั้นรู้สึกทึ่งจึงสนับสนุนให้เด็กชายจันเป่าแผลแผลงูกัดลองดู ปรากฏว่าเมื่อพอหนูน้อยจันเป่าลมปากออกไปพรวดพรวดสามครั้งเท่านั้น คนถูกงูพิษกัดก็หยุดร้องครวญครางเพราะหายปวดเป็นปลิดทิ้ง สามารถลุกขึ้นนั่งได้หน้าตาสดชื่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำเอาผู้ใหญ่ทุกคนในที่นั้นประหลาดใจไปตามๆกัน หลายคนได้ซักถามถึงคาถาเป่าพิษงูว่าอย่างไรบ้างทำไมถึงได้ขลังเป็นมหัศจรรย์ทันตาเห็นเช่นนี้ พอหนูน้อยจันก็บอกว่าถ้าใครอยากจะเรียนเอาคาถานี้ก็จะสอนให้แต่จะต้องมีพิธีให้ถูกต้องคือ ต้องนุ่งนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลแปดให้ได้เสียก่อนจึงจะเรียนคาถานี้ ขึ้นหรือขลัง มีคนหนึ่งมีนิสัยพาลได้ร้อง ขึ้นว่ากูไม่เชื่อบักน้อยคนนี้มันแก่แดดเกินวัย คิดจะตั้งตัวเป็นผู้วิเศษแบบผีบ้าผีบุญมาเกิด ที่มันเป่าคนเจ็บหายนี้กูว่าฟลุกมากกว่าแล้วก็งูพิษไม่ได้กัดคนเจ็บดอกมันไปเหยียบเอาขอนไม้มีหนามเข้า แล้วถูกหนามตามเอาเลยนึกว่าเป็นงูเห่ากัด เพราะความขี้ขลาดตาลายไปเอง เด็กชายจันชักฉุนที่ถูกขัดคอจึงสะบัดเดินหน้าหนีไปลืมความตั้งใจที่จะเทศนาธรรม สั่งสอนคนเหล่านั้นให้เห็นโทษของอบายมุขคือการเล่นการพนันการดื่มเหล้าเมายาอันล้วนเป็นทางแห่งความชิบหาย หลวงตาจันทร์คาเวสโกได้เล่าถึงชีวิตของท่านในวัยเด็กตอนนี้ว่าชีวิตของอาตมามันแปลกประหลาดจริงๆพูดแล้วไม่น่าเชื่อแต่มันก็เป็นไปแล้วเมื่อกาลเวลาผ่านไปนานปีจนถึงปัจจุบัน ทำให้อาตมาได้ข้อคิดในเรื่องชีวิตของคนเราว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำให้ส่องเห็นถึงอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตทำให้มาปรากฏขึ้นในปัจจุบัน สิ่งที่มีในปัจจุบันย่อมมาจากอดีตทั้งนั้น ผู้ที่ละอดีตและละปัจจุบันได้แล้วสร้างความรู้อยู่แห่งธาตุความเป็นต่อความเป็นอยู่ และที่รู้อยู่ต่อคำว่าจิตความนึกคิดทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง แห่งกระแสอารมณ์นั้นๆย่อมมีแต่พระอริยเจ้าเท่านั้น ตอนที่อาตมาอายุได้สามขวบแล้วใจมันโน้มเอียงไปทางพระยิ่งขึ้นทุกวัน ปกติเด็กบ้านนอกในวัยนั้นเวลาพูดกับผู้ใหญ่ก็จะใช้คำสรรพนามแทนตัวว่าค่อยอย่างนั้นค่อยอย่างนี้คำว่าค่อยเป็นคำสุภาพนอบน้อมหมายถึงฉันหรือผมนั่นแหละ แต่ทีนี้บางทีอาตมาก็เผลอไปนึกว่าตัวเองยังเป็นพระหลวงตาจันในชาติก่อนอยู่ไม่ใช่เด็กชายจันในชาตินี้ ดังนั้นเวลาพูดกับใครจึงเผลอใช้คำแทนตัวว่าอาตมาอย่างนั้นอาตมาอย่างนี้ ก็เลยถูกผู้ใหญ่ดุเอาว่าเอ็งเป็นเด็กยังไม่ได้บวชเป็นพระจะพูดคำแทนตัวว่าอาตมาไม่ได้ อย่าเอาคำพระมาพูดเล่นปากจะเน่าบาปจะกินหัวตายไปแล้วตกนรก เมื่อถูกผู้ใหญ่ดุเอาอาตมาก็ได้สติว่าเราผิดไปแล้วที่ยังเอา อดีตชาติมาเป็นชาติปัจจุบันมันเป็นคนละเรื่องคนละชีวิต อดีตชาติเป็นเรื่องดับไปแล้วสูญสลายไปแล้วเหมือนดังหมอกขาวเย็นชื้นปกคลุมหุ้มห่อหุบเขาอันงามในฤดูหนาว ถูกแสงแดดขับไปไม่มีเหลือแต่นั่นแหละสัญญาความจำในอดีตชาติมันแจ่มใสอยู่ เหมือนเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆดังนั้นจึงเผลอพูดใช้คำแทนตัวว่าอาตมาอยู่เสมอ ชีวิตในวัยสามขวบมันตื่นตัวอย่างแรง เหมือนคนเราตื่นจากหลับและอยากจะไปไหนมาไหนนั่นแหละ อาตมาเห็นชีวิตในบ้านเรือน น่าเบื่อหน่ายไม่อยากจะอยู่ในบ้านเรือนเลยกลางวันอยู่บ้านไม่ได้มันรุ่มร้อนไปทั้งกายทั้งใจต้องหนีเข้าไปอยู่ในป่าแต่ผู้เดียวและจุดเทียนนั่งเพ่งอยู่คนเดียว และนั่งเพ่งเทียนอยู่ในที่สงัดวิเวกเช่นนั้นทำให้รู้สึกสบายใจมากมีความชุ่มชื่นเยือกเยือกเย็นอย่างบอกไม่ถูกจิตไม่นึกคิดอะไรเลยมันรู้สึกโล่งๆโปร่งขาวไปหมดดูเวิงว้างเหมือนท้องฟ้าหาขอบเขตบ่ได้ ถ้าพูดตามภาษาของพระธรรมก็เรียกว่า มีความสงัดกายหรือกายวิเวกมีความสงัดจิตคือจิตวิเวกโดยการเพ่งไฟ เทียนอันอันจัดเป็นเตโชกสิณในองค์สมณะ สมถภาวนาซึ่งมันเป็นไปเองด้วยอุปนิสัยความเสพคุ้นเคยชิน เนื่องจาก มาจากเนื่องมาจากชาติก่อนสมัยเป็นหลวงตาจันทร์ก็เคยท่องเที่ยววิเวกกรรมฐาน ไปในป่าละเขาลำเนาไพรมามากนั่นแหละ ขณะนั่งมองจ้องเทียนอยู่นั้นคล้ายมีคนมาคอยควบคุมอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร และพอเทียนดับไปก็จะเกิดญาณรู้สึก ญาณรู้แปลกๆบางวันก็อยู่ในป่าจนค่ำมืดเพราะเมื่อได้มาอยู่ในป่าแต่ลำพังผู้เดียวจิตใจเบิกบานผ่องแผ้วด้วยความรักความชอบใจต้นไม้ใบหญ้าวิหกนกร้องที่ปรากฏอยู่รอบด้าน บางวันก็เดินกลับบ้านเองบางวันพ่อแม่และญาติพี่น้องก็ติดตามออกมากู่ร้องเรียกหากันโหวกเวกในป่าช้าบ้างและป่าใกล้ๆบ้านบ้าง เพราะเขากลัวอาตมาซึ่งยังเป็นเด็กวัยสามขวบจะหลงป่าถูกผีป่าผีดงหรือสัตว์ร้ายทำลายทำอันตรายเอา พวกผู้ใหญ่ที่มาตามหาก็ดุด่าเอาต่างๆนานาห้ามอาตมาไม่ให้ประพฤติเช่นนี้เพราะทำความยากลำบากใจให้พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เฝ้าห่วงใย แต่ถ้าอยากจะบวชเรียนจริงๆขอให้รอให้โตเสียก่อน เมื่อกลับมาบ้านมืดค่ำแล้วอาตมานอนบนบ้านไม่หลับหรอก มันรุ่มร้อนไปทั้งกายใจเหมือนนอนอยู่ในเตาอบร้อนๆอย่างนั้นแหละ <coughs> พอพ่อแม่และญาติพี่น้องนอนหลับกันหมดแล้วอาตมาก็จะแอบย่องลงมาจากบ้านมานอนข้างล่างที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน แล้วค่อยคลาย ความรุ่นร้อนลงได้จึง หลับไป แต่ชอบฝันแปลกๆฝันซ้ำๆซากๆทุกคืนเช่นฝันว่า ได้เหาะไปในท้องฟ้าบ้าง ฝันได้ต่อสู้อุตลุดแต่ไม่รู้ว่าต่อสู้กับใคร บางคืนบางคืนฝันว่าเป็นพระกำลังเทศเทศนาธรรม บางคืนคืนฝันว่าได้คาถาอาคมพิเศษ เวลากลางวันอาตมาไม่ชอบเข้าร่วมวงเล่นกับพวกเด็กๆด้วยกันเพราะรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดังนั้นอาตมาจึงชอบเข้าไปคลุกคลีกับพวกผู้ใหญ่ขอหมากขอพลูเขามาเคี่ยวทำตัวเป็น เหมือนเป็นผู้ใหญ่จากนั้นก็เล่าเรื่องธรรมะเรื่องชาดกสนุกสนุกในพระไตรปิฎกให้ผู้ใหญ่ฟังเป็นการสอนธรรมะไปในตัว พวกผู้ใหญ่ก็ประหลาดใจที่อาตมายังยังเด็กวัยแค่สามขวบสามารถรอบรู้พูดจ้อเรื่องพระธรรมสูงๆได้ คนก็เล่าลือกันไปหลายหมู่บ้านอาตมาก็ยิ่งเทศเรื่องธรรมะให้ใครๆฟังมากขึ้น คนก็ยิ่งวิพากษ์วิจารณ์กันไปบางก็ว่าอาตมาเป็นเด็ก ถูกผีเจ้าเข้าสิงให้พูดพร่ำเรื่องศาสนา บางคนก็ว่าอาตมาเป็นเด็กประสาทเพี้ยนสติเฟื่องเกินวัย บางคนก็ว่าอาตมาเป็นภูตผีปีศาจแต่พ่อแม่ญาติพี่น้องและคนส่วนใหญ่ก็ว่าอาตมาเป็นพระนักบุญผู้คงแก่เรียนมาเกิด <coughs> บางวันขณะจุดเทียนนั่งเพ่งอยู่ในป่าคนเดียวจะมีลมพัดมาในหมู่ไม้ตลบฟุ้งเป็นกลิ่นหอมไปทั้งป่า หอมยิ่งกว่าสิ่งหอมใดๆบรรดามีในโลกพิภพนี้ อาตมาก็ได้แต่แปลกใจว่ามันเป็นกลิ่นอะไรหนอ มันไม่เหมือนกลิ่นดอกไม้แต่ก็ไม่เหมือนกลิ่นน้ำอบน้ำหอม เพราะมันหอมวิเศษยิ่งไปกว่านั้นน่าอัศจรรย์เหลือหลาย เสียงเล่าลือเรื่องอาตมาซึ่งเป็นเด็กประหลาดวัยสามขวบคงจะเล่าลือกันไปอย่างกว้างไกลต่อมาก็มีคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาหา ขอทดลองให้อาตมาช่วยรักษาให้ อาตมาก็รักษาให้โดยวิธีเป่ามนต์พ่นน้ำหมากคาถาที่ใช้เป่าแก้โรคนั้นมันเกิดขึ้นในใจเอง เมื่อใช้แล้วคาถานั้นก็หายไปจำไม่ได้แต่เวลาจะใช้ก็กลับมาอีกคือนึกวูบขึ้นมาได้แปลกมาก ผลการรักษาด้วยวิธีเป่ามนต์นี้ปรากฏว่าหายทุกรายเช่นแข้งขาหักก็หายเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็หาย ที่สามารถรักษาชาวบ้านให้หายเจ็บป่วยไข้ได้นี้ อาตมามีความเห็นในตอนเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ได้บวชเรียนแล้วว่า เป็นเพราะโรคาพยาธินั้น ไม่มีอำนาจอยู่เหนือธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟที่โคจรสมดุลกันในร่างกาย ประการที่สองเป็นเพราะบุญกรรมของคนไข้ยังแข็งอยู่คือยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะหมดสิ้นอายุขัยประการที่สามเป็นเพราะในอดีตชาติปางก่อนก็โน้น คนเจ็บและอาตมาเคยสงเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาแล้วอย่างดียิ่ง หรืออาจจะเคยกระทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาร่วมกันมาในสำนักศาสนา เป็นกัลยาณมิตรในทางธรรมต่อกันและกันจึงทำให้อาตมาสามารถรักษาเขาให้หายได้ แต่ถ้าชาติปางก่อนไม่เคยสงเคราะห์กันหรือไม่เคยบำเพ็ญทำร่วมกันมาจะรักษาไม่หายเลยจะเรียกว่าบารมีไม่ถึงกันก็ได้ เรื่องนี้อาตมาขอฝากให้คุณโยมเอาไป ไว้เป็นข้อสังเกตดูด้วย จะเห็นว่าบรรดาผู้วิเศษทางไสยศาสตร์ก็ดีผู้วิเศษทางทรงเจ้าเข้าผีก็ดีและผู้วิเศษทางกสิณอภิญญาก็ดี จะสามารถใช้พลังจิตฤทธิ์เดชใดๆรักษาคนเจ็บไข้ให้หายได้นั้น จะต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ที่อาตมากล่าวไว้นี่แหละดังมีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า นิธิวิชาสมังวิตตังนะจะพยาธิสโมลิปุ นะจะอัตตะสมังเปมังนะจะกัมมะสมังพลังทรัพย์เสมอด้วยวิชาไม่มีข้าศึกเสมอด้วยพยาธิไม่มีความรักเสมอด้วยตนไม่มี กำลังแรงเสมอด้วยกรรมไม่มี ชีวิตของอาตมาจากวัยสามขวบได้เติบโตเจริญขึ้นตามวัย เวลาฤดูกาลที่ผ่านไปนิสัยใจคอฝักใฝ่ทางศาสนาก็ยิ่งมีมากขึ้น พูดเทศนาทำมากยิ่งขึ้นจนชาวบ้านเห็นเป็นเรื่องธรรมดา พออายุได้แปดขวบก็เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนประชาบาล ซึ่งใจจริงแล้วไม่อยากจะเรียนเลยเพราะถึงไม่เรียนก็สามารถอ่านออกเขียนได้อยู่แล้วทั้งตัวหนังสือไทยหนังสือลาวและหนังสือขอม เรื่องหนังสือนี้อาตมารู้หมดไวยากรณ์บาลีมคธภาษายิ่งรู้ดีที่สุด ดังนั้นเมื่ออาตมาเข้าโรงเรียนประชาบาลได้ประมาณครึ่งเดือนก็ลาออกเพราะไม่รู้จะเรียนไปทำไม ในเมื่ออาตมารู้หนังสือเท่ากับครูผู้สอนอยู่แล้วความรู้นี้มันติดตัวมา ตั้งแต่ชาติปางก่อน ตอนอายุแปดขวบนี้อาตมายิ่งมีจิตใจร้อนรุ่ม เบื่อหน่ายชีวิตภายในครัวเรือนมากยิ่งขึ้นอยู่บนบ้านไม่ได้ต้องลงมานั่งตามใต้ต้นไม้ พอค่ำลงก็ต้องเดินไปรอบๆหมู่บ้านอย่างน้อยสองรอบจึง จะกลับเข้ามาที่บ้านของตนหมู่บ้านนี้ประมาณห้าร้อย หลังคาเรือนเป็นหมู่บ้านใหญ่ บางคืนก็เดินอยู่ในป่าช้าหลายชั่วโมงเพราะไม่ง่วงนอน แต่เดินไปในป่าช้ากลางค่ำกลางคืนและสบายใจมากเหลือเกินจิตใจมันร่าเริงบันเทิงสุขลืมความทุกข์ความกระตือรือร้นพ้นไปไกลแล้วจากบ้านเรือนชุมชนและจากโลกนี้ คุณโยมอาจจะสงสัยว่าเป็นเด็กเล็กอย่างนั้นออกไปเดินเที่ยววนเวียนอยู่ในป่าช้าผีดิบค่ำคืนดึกดื่น อาตมาไม่กลัวผีหรืออย่างไรอาตมาขอตอบว่า ความกล้าหาญก็ไม่มีความกลัวก็ไม่มีมันเป็นความรู้สึกที่เห็นป่าช้าผีดิบเป็นของธรรมดาคนตายก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อตายไปแล้วก็เป็นผีคำว่าผีในพระพุทธศาสนาหมายถึงเปรตและอสุรกาย ซึ่งอาตมาในวัยเด็กก็เห็นอีกว่า เป็นเรื่องเรื่องธรรมดาเมื่อตายแล้วก็ต้องเป็นผีถ้าไม่เป็นผีก็ต้องเป็นสูงกว่านั้นคือเทวดา ไม่ว่าผีหรือเทวดาก็เป็นผู้มีชีวิตจิตใจเหมือนเราทำไมจะต้องไปถือเป็นเรื่องแปลกประหลาดและต้องกลัวด้วยเรา เมื่ออาตมาเห็นเป็นเรื่องธรรมดาจิตใจก็สบายไม่คิดหน้าคิดหลังไม่คิดซ้ายคิดขวาไม่คิดข้างบนข้างล่างจิตมันหมดกังวลมีแต่ความผ่องแผ้วเป็นสุขถ้าไม่กลัวผีในความมืด และหาแล้วไม่กลัวสัตว์ร้ายเช่นงูเงี้ยวเขี้ยวขอบ้างหรือ อาตมาขอตอบว่าจิตใจของอาตมาตั้งแต่วัยสามขวบเป็นต้นมาแล้วเห็นสัตว์ทุกชนิดแล้วเกิดความรักความสงสารเป็นชีวิตจิตใจทีเดียว มีความรู้สึกเป็นมิตรกับสัตว์ทุกชนิดเน้นว่าในเมื่อสัตว์ทุกชนิดมีความรู้สึกสุขและทุกข์เหมือนคนเรา ฉะนั้นเรากับสัตว์จึงมีสภาพเสมอเหมือนกันอาตมาเคยยกมือไหว้ฝูงอีแร้งที่มันรุมกินซากควายตายกลางทุ่ง อาตมาขอตอบว่าเพราะเห็นนกแร้งเป็นสัตว์นักบุญไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตของสัตว์อื่นกินเป็นภักษาหาร อีแร้งหรือนกแร้งจะกินแต่สัตว์ที่ตายแล้วเท่านั้นและยังไม่ชอบเบียดเบียนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายให้ได้รับความเดือดร้อนเลย มันสามารถบินได้สูงเหนือเมฆเก่งเหมือนเซียนเหยียบเมฆในเรื่องจีน และนอกจากนั้นอีแร้งยังสายตาไกลบินสูงเหนือเมฆก็สามารถมองเห็นซากสัตว์ตายได้ในระยะไกลถึง ร้อยไมล์น่าอัศจรรย์ ในเมื่ออาตมาก็มีนิสัยรักสัตว์ทุกชนิด ก็คิดว่าสัตว์ทุกชนิดเป็นมิตรกับอาตมาดังนั้นความกลัวจึงไม่มี ถ้าสัตว์เหล่านั้นทำร้ายกันเองให้ได้รับบาดเจ็บหรือทำร้ายมนุษย์ให้ได้รับบาดเจ็บอาตมาก็มั่นใจในตัวเองว่า มีวิชาอาคมพิเศษสามารถรักษาให้หายได้ สรุปแล้วจิตใจของอาตมาเชื่อมั่นว่าตัวเองมีอำนาจเหนือกว่าสัตว์ป่าทั้งหลายนั่นเอง มีอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกคือในวัยแปดขวบนี้อาตมามีใจรักฝักใฝ่ในทางมโหรีดนตรีเพื่อนบ้านของอีสานทุกชนิด ระฆาดของวงแคนพินหรือซึงซออู้ซอด้วงซอสามสาย คลุยปีนอกปีในอาตมาเล่นดนตรีเหล่านี้ได้หมดเป็นเองโดยไม่ไม่มีใครสอน และยังชอบแต่งกลอนหมอลำอีกด้วย ลำเองก็ได้ไม่ว่าจะเป็นลำกลอนกลอนยาวกลอนเดินดง กลอนล่องโขงลำพูไทยลำเพลิน คิดคิดดูก็แปลกมากในขณะที่คิดว่าอาตมาเป็นพระแต่จิตใจส่วนหนึ่งกลับไปชอบเพลงหมอลำหมอแคนและมโหรีดนตรี มันออกจะขัดกันชอบกล จะว่าเป็นพระครึ่งเป็นฆราวาสครึ่งก็เห็นจะได้ หลังจากออกจากโรงเรียน